วิญญาณวนเวียนบทประพันธ์วริษฐา สุธีกับปัทมาแต่งงานกันได้ไม่ถึงปี ปัทมาก็ได้มาตายจากสุธีไปเสียแล้วด้วยอุบัติเหตุ ในวันหนึ่งที่สุธีขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับปัทมาที่บริษัท ระหว่างที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะเลี้ยวเข้ามาในซอยบ้าน ก็ได้มีรถสิบล้อขนดินแล่นสวนออกมาพอดี แต่ไม่สวนกันธรรมดา มันสวนเข้ามาเหยียบรถมอเตอร์ไซค์ของสุธี เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถของมัน ส่วนคนขับสิบล้อก็หนีไปตามระเบียบ สุธีต้องไปนอนสลบอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งสามวันกว่าที่จะรู้สึกตัว ส่วนปัทมาก็ตายคาที่ เมื่อสุธีฟื้นได้สติขึ้นมา รู้ว่าปัทมาได้ตายจากเขาไปแล้ว สุธีแทบบ้าร้องไห้นานเป็นเดือนกว่าที่จะทำใจได้ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถมรณะสำหรับปัทมา สุธีก็ยังคงเก็บไว้อย่างดี ซ้ำยังจ้างช่างมาซ่อมให้สภาพดีเหมือนเดิมอีกด้วย เพื่อนๆของสุธีช่วยกันห้าม ไม่ให้เขาขับมอเตอร์ไซค์นั่นเอง แต่สุธีขอ เพราะทุกครั้งที่เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แล้ว เขารู้สึกเหมือนว่ามีร่างของปัทมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยทุกครั้ง ถ้าไอ้สุธีมันจะเป็นบ้าไปแล้ว พูดออกมาได้ว่ารถของมันมีเมียมันนั่งซ้อนท้ายด้วยทุกครั้ง วุฒิพูดขึ้นมาลอยๆ ขณะที่มองไปพบสุธีขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปพอดี ไอ้วุฒิกลางวันน่ะไม่เห็นหรอกเว้ย มันต้องตอนกลางคืนสงัดสงัด รับรองได้เลยว่าได้เห็นปัทมานั่งซ้อนท้ายรถไอ้สุธียิ้มหน้าบานเป็นดอกทานตะวันไปเลยว่ะ เลิศโต้คำตอบวุฒิเข้าให้ ไม่ใช่เขาไม่เชื่อในคำพูดของสุธี แต่เพราะเขาเห็นด้วยดวงตาของเขาเองต่างหาก ยามค่ำคืนที่สุธีจะขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านเขา ก็จะมีร่างของปัทมาซ้อนท้ายอยู่ด้วยทุกครั้ง ตอนแรกเลิศก็ไม่เชื่อหรอก คนที่บ้านเขาเป็นคนเห็นและพูดให้เขาฟัง ยังคิดว่าทุกๆคนในบ้านเกิดอาการเพี้ยนกันขึ้นมาหรือไง แต่เมื่อจะถูกทุกๆคนในบ้านท้าพิสูจน์ เลิศก็ยอมพิสูจน์ ในค่ำคืนหนึ่ง แอบมองอยู่ที่หน้าต่างบ้าน เมื่อได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของสุธีขับผ่านมา และก็เป็นจริงๆ นับแต่นั้นมาเลิศก็จะไม่ยอมโผล่หน้าออกมาทางหน้าต่างเลย เมื่อได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของสุธีขับผ่านมา อะไรวะ นี่นายก็เชื่อเหมือนกับที่พวกชาวบ้านเขาเชื่อกันด้วยหรือวะ วุฒิถามเสียงหลง ของอย่างนี้น่ะ ไม่เจอด้วยตัวเองก็ไม่เชื่อหรอกว่ะ งั้นเวลากลางคืนถ้านายได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของไอ้สุธีขับผ่านหน้าบ้านนาย นายก็กรุณาชะโงกหน้าออกไปดูแล้วนายก็จะเจอของดี เลิศท้าทาย วุฒิพยักหน้า แต่ก็ใช่ว่าจะเชื่อ ขี้เกียจที่จะต่อปากต่อคำกับเลิศหรอก และในค่ำคืนนั้นวุฒิไม่ยอมเข้าบ้านหลับนอน แต่พยายามนั่งเฝ้าเสียงมอเตอร์ไซค์ของสุธีจนแล้วจนรอดก็ไม่ยักได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์สุธีผ่านมาเสียที จนหมดกำลังใจที่จะเฝ้ารอคอย วุฒิจึงคิดที่จะเข้าบ้านเพื่อหลับนอน แต่ยังไม่ทันที่จะลุกขึ้นยืน พลันเสียงมอเตอร์ไซค์ของสุธีก็ได้แล่นผ่านมาพอดี วุฒิจึงหยุดชะงักรอมอเตอร์ไซค์นั่น แล้วก็เป็นจริง ปัทมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สุธีมาจริงๆ หล่อนหันหน้ามาทางวุฒิส่งยิ้มหวานมาแต่ไกล ซ้ำก็ยังโบกมือไสวไปมาให้แก่วุฒิราวกับว่าเป็นนางสาวไทยที่ได้รับตำแหน่งมาใหม่ๆ อาการกริยานี้ของปัทมาเหมือนกับทุกครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ วุฒิยืนตะลึงงัน ตัวชาไปหมดทั้งตัว แล้วจู่ๆก็ล้มลงนอนราบกับพื้นที่นอกชานบ้านนั่นเอง เช้าของวันใหม่ วุฒิลืมตาขึ้น มองเห็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่กันครบ และก็ยังแถมสุธีกับเลิศอีกด้วย พ่อแม่และญาติพี่น้องรุมกันถามถึงสาเหตุที่วุฒินอนหมดสติอยู่ที่นอกชานบ้าน วุฒิไม่ตอบ แต่ขอคุยกับสุธีและเลิศเป็นการส่วนตัว เมื่อทุกๆคนเดินออกไปกันหมดแล้ว วุฒิจึงพูดกับสุธีตรงๆเลยว่า ไอ้สุธีถามจริงๆเถอะวะ นายรู้หรือเปล่าว่าปัทมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นายไปไหนตอนไหนในเวลากลางคืนอยู่เป็นประจำน่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่า แต่รู้สึกเหมือนว่ามีใครนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยทุกครั้งในเวลากลางคืน สุธีบอกอย่างเศร้าๆ นั่นแหละปัทมาเมียของนายที่ตายไปแล้ว ฉันว่านายควรทำอะไรสักอย่างนะ คืนจะปล่อยให้วิญญาณปัทมาวนเวียนอยู่แบบนี้ ชาวบ้านได้พากันจับไข้หัวโกนกันเป็นแถวๆว่ะ เลิศพูดขึ้นมาบ้าง นายก็อีกคนหรือวะ ที่เห็นปัทมาซ้อนท้ายรถฉันน่ะ สุธีถามอย่างเศร้าๆอีก เออ ฉันเห็นมานานแล้วด้วย เชื่อฉันเถอะวะเพื่อน ที่แนะนำน่ะ ไม่ใช่ว่าจะเกลียดชังปัทมาหรอกนะ เพราะรักมันเหมือนน้องสาว และก็สงสารมันด้วย อยากจะเห็นวิญญาณปัทมาไปสู่ที่สุคติเสียที เลิศบอกจากใจจริง สุธีหันมาสบหน้ากับเพื่อนๆทุกๆคนอย่างเศร้าๆ งั้นฉันต้องทำยังไงละวะไอ้เลิศ สุธีถาม เรื่องอย่างนี้ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และท่านผู้นั้นก็คือลุงอินสัปเหร่อนั่นไง เลิศแนะนำ ในบ่ายของวันนั้นทั้งสุธีและวุฒิเลิศต่างก็พากันมาพบกับลุงอินสัปเหร่อกันที่หลังวัดเล่าความจริงทุกอย่างให้แก่ลุงสัปเหร่อได้รับฟังลุงอินจึงแนะนำให้สุธีถวายรถมอเตอร์ไซค์ให้แก่วัดเสียเลย เพื่อที่ทางวัดจะได้ช่วยทำพิธีส่งดวงวิญญาณของปัทมาที่สิงอยู่กับรถให้อีกด้วย สุธียอมทำตามคำแนะนำของลุงอินสัปเหร่อจากนั้นมารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ได้กลายมาเป็นรถวัด มีเด็กวัดขับรถกันมากหน้าหลายตา แต่ก็ไม่มีใครมองเห็นปัทมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นั่นอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน วิญญาณปัทมาก็คงไปสู่สถานที่อันสมควรสถานที่ของคนตายที่ควรจะไป และสุธีก็ยังเชื่ออีกว่าปัทมาคงหมดห่วงใดๆจากเขาแล้วด้วย เพราะนับแต่ที่ถวายรถให้แก่ทางวัดที่บ้านก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมาอีกเลย ไม่ว่าจะเสียงเดินภายในบ้านหรือเสียงทำกับข้าวในครัว จบแล้วค่ะ วิญญาณวนเวียน